พี่น้องมา ตับเลยคำแรก อืม อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องวัดสุขุสุขคนครับผมนี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้องบ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินก้อยขมพี่น้อง ลาบเลือดก้อยขมสุกเหล็ก ลาบแดงก็ว่าไป <laughs> มาพี่น้องมาแก้มผักอะไรใน ผักสะเดามานำพี่น้องมานี่พี่น้อง เอาอยู่ข้างน้ำพี่ กระเดาโน้นกำลังเป็นดอกกำลังงามพี่น้อง ครับเป็นผักอีเลือดแน่ผักกาดห่อบักแตงนะพี่น้องบักโดด ข้าวเหนียวเก่ากับผมมาพี่น้องมา เสียบ่าวบ้านนาโอ้ย เสียมกันเนาะ ขออนุญาตคนที่บ่กินเนื้อกินดิบเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมา ตับเลยคำแรก อืม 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 ขมลำเลยครับ ของแซ่บน้ำผมมักพี่น้อง ขมตัวเบาเรื่องเลย อืม อืมอืม ใส่หัวแรกดิดมากินครับผม อืม สับบ่ขาดเลย อืม ตับหวาน อืม สุดทานพี่น้อง อืม อืม พริกป่นบ้านเฮา สวัสดีครับ อืม หูใจหูใจแล้วผักกระเดา ขมแล้วขมอีกพี่น้อง ไปเลยจุบเลย อืม หอมล้ำแซ่บครับ อืม กำลังมีพี่น้องย่างผักกระเดา พ่วงปรุง อืม คักคักสุดยอดเลยพี่น้อง ใส่ขวดบีพี่น้อง ของแท้เลย ใส่ผักอีเลิศมา หอมเข้ากันขนาดพี่น้อง อืม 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 ขวดบี อืม อืม ขมหวานพี่น้องขวดบี ปาด แซ่บคักอีหลี หอมข้าวคั่วพี่น้องก้อยกินใหม่ๆ ข้าวคั่วใบมะกรูดซอย อืม อืม